นี้กันนะพี่น้อง ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า แต่งชุดดำกันนะ น้อมเสด็จ น้อมส่งเสด็จ สู่สวรรคาลัยของพระพันปีหลวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทั่วโลกนะ ทำกันเราคนไทยนะ พระแม่ของแผ่นดินก็จากไปนะ แม่เพ็ญเพิ่งทราบข่าวเมื่อกี้นี้ แม่เพ็ญแต่งชุดแดงอยู่ เลยรีบเปลี่ยนมาเป็นชุดนี้เลยช้าหน่อยวันนี้ <laughs> ขอบคุณพระเจ้า พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้นะ ยอห์นบทที่ 11 ข้อ 26 And whoever lives and believe in me shall never die. Do you believe this? เห็นไหม และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย เจ้าเชื่ออย่างนี้ไหม พระเจ้าตรัสกับมารธานะ เจ้าเชื่ออย่างนี้ไหม มารธาก็บอกเชื่อ เพราะว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า ใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราเชื่อนะ แม้ลาซารัสตาย 4 วันยังฟื้นคืนชีพได้ ถ้าเราเชื่อเราก็ฟื้นคืนชีพได้หมดพี่น้อง แต่ให้เชื่อ 100% บริสุทธิ์ 100% หันจากบาป 100% ตายเนื้อหนังตาย แต่กายวิญญาณอยู่เบื้องบนกับพระเจ้าตลอดนิรันดร์กาล ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 15 ฝนตกหนักนะ บ้านพี่น้องเป็นไงบ้างอะ ที่นี่ตกหนักนะคะ That whoever believe in him should not perish but have eternal life เห็นไหม เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ ทุกคนที่วางใจในพระเจ้าได้ชีวิตนิรันดร์ทุกคนนะคะ ฉะนั้นแม่เพ็ญจึงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ เพราะได้ชีวิตนิรันดร์แล้วก็ถนอมไว้ให้ดีพี่น้อง อย่าให้กร่อน อย่าให้แหว่ง เหมือนกับถือศีลทางโลกอะ อย่าให้กร่อน อย่าให้แหว่ง อย่าให้หลุดไป ศีลต้องบริสุทธิ์จริงๆ พระเจ้าจะคุ้มครองตลอด ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มัทธิวบทที่ 25 ข้อ 46 And these will go away into everlasting punishment เห็นไหม จะถูกลงโทษเป็นนิจโต But the righteous into eternal life เห็นไหม แต่พวกเขาที่ออกไปรับโทษอยู่เป็นนิจ แต่พวกผู้ชอบธรรมเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ ฉะนั้นขอให้เราเนี่ยเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์กันทุกคนพี่น้องนะ เพราะว่าพระเจ้าทรงยกย่องพวกท่านให้เป็นผู้ชอบธรรมแล้ว ต้องทำตามพระองค์ทรงนำตลอดนะ ให้เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า แล้วก็ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ลักขโมย ไม่เข่นฆ่า ไม่อิจฉา ไม่นินทากันทุกที่ ไม่จองหอง ไม่อวดตัว ไม่ล่วงประเวณี ทำความดีอย่างเดียว ส่วนผู้ที่ไม่ชอบธรรม หรือผู้ที่ชาวโลกทั้งหลายจะลงสู่โทษทัณฑ์เป็นนิจเนี่ย พระเจ้าตรัสไว้ everlasting punishment แปลว่าลงโทษเป็นนิจ ถูกลงโทษเป็นนิจ พูดปดก็ถูกลงโทษ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ถูกลงโทษ แก๊งสแกมเมอร์ก็ถูกลงโทษ แก๊งชั่วร้ายลักตับไตไส้พุงไปขายก็ถูกลงโทษ แก๊งการพนันก็ถูกลงโทษ แก๊งสามสอนทางเพศก็ถูกลงโทษ เพราะแม่เพนไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกเนี่ย punishment แปลว่าถูกลงโทษเพ พระเจ้าไม่ได้เลือกหน้าไหน ใครทำดีชอบธรรมโอเค พระเจ้ายกให้นะ แต่คนที่ชั่วสุดๆนะ ชั่วอย่างแรงนั้นพระเจ้าเก็บหมดและลงโทษหมด ไม่ยกเว้นเลย ฉันเป็นคนดีจ้าพระเจ้าไม่มีทาง พระเจ้าเห็นหมดทุกการกระทำ คนชั่วออกไปรับโทษเป็นนิจ คนชอบธรรมเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์เป็นนิจ ฉะนั้นเลือกก็ตาสองทางเนี่ยทางไหนพี่น้อง แม่เพนต้องมาพูดบ่อยนะ ขอบคุณลูกเจ้าเอด้วยตามติดแม่ดี ลูกกระเพนยาหลงแล้ว <laughs> เพลงวันนี้นะคะ ทางมีอยู่สองทาง ทางพระเจ้าได้เข้าสวรรค์ ทางชั่วนั้นลงบึงไฟ ทางชั่วนั้นลงนรกบึงไฟ คนบาปไปเร่งกลับใจ เป็นคนใหม่ในพระเยซู พระเยซูผู้ทรงนำส่องทาง เดินทางสว่างให้ทั่วโลกได้รู้ ทางสวรรค์นั้นมาทางพระเยซู ผู้ทรงกู้ทุกชาติชนให้พ้นบึงไฟ ผู้ทรงกู้ทุกชาติให้รอด อาเมน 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 ต่อไปพระเจ้าให้อีกจากยอห์นบทที่ 3 ข้อ 15 และยอห์นบทที่ 11 ข้อ 40 สรุปเป็นเพลงได้ดังนี้ ผู้เชื่อวางใจในพระเจ้าได้มีชีวิตนิรันดร์ ลาซารัสนั้นตาย 4 วันนั้นยังฟื้นได้ ด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ รอดตายได้เพราะพระองค์ทรงทำอัศจรรย์ ถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ในพระเจ้า ทุกค่ำเช้าภาวนาเมตตาทุกวัน ผู้ใดเชื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์ ทุกคนนั้นไม่ประสบพบความตายเลย ฮาเลลูยา มาสรรเสริญพระเจ้า และอย่าลืมท่องเพลงนี้นะ ปากมีไว้สำหรับสรรเสริญพระเจ้า ปากมีไว้สรรเสริญพระองค์ มือยกสรรเสริญพระเจ้า มือมีไว้ยกสรรเสริญพระองค์ จิตมีไว้ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า จิตมีไว้ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ เท้ มีไว้ก้าวประเสริฐ ก้าวประกาศเรื่องราวของพระเจ้า เท้ามีไว้ก้าวประกาศเรื่องราวของพระองค์ ปาราชิราธา สัลลติยาฟา สัลลติยาฟา ฮาเลลูยา สัลลติยาซา สิลติโยฟา สิลติยาซา ฮาเลลูยา อย่าลืมเพลงนี้ก็พูดอยู่ทุกวันนะ แม่เป็นขับรถเมื่อวานนั้น แม่เป็นขับรถไปใช่ไหม แล้วพระเจ้าชักปากแล้วพูดภาษาสวรรค์ตลอดทางเลย ภาษาแปลกๆ ตลอดทาง ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน ขอการรับใช้ในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน จงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้า อ่านพระคำทำตามงานทุลาพระทุกชีวิตที่เกิดมา ต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ ใครทำชั่วลงบึงไฟนรก แม่เป็นไปเห็นมาแล้ว ซึ่งมาบอกพี่น้องทุกคนอย่าได้ประมาทในชีวิตนะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ไปเห็น ขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกเพื่อนๆ จะได้รู้ทาง แล้วก็จะได้รู้ทางไปสวรรค์กัน ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน ช่วงนี้รับเชื่อค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องต้องแต่งชุดดำกันนะตอนนี้ เพราะว่าพระพันปีหลวงหรือพระแม่ของแผ่นดินนะจากเราไปนะ ฉะนั้นเราต้องแต่งชุดดำไม่รู้กี่วัน ไม่รู้ทางการให้แต่งกี่วัน ฟังข่าวราชการด้วย เมื่อกี้แม่เป็นเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่ ก่อนจะเข้ารายการ 1 นาทีเอง แม่เป็นแต่งชุดแดงอยู่ ต้องเปลี่ยนเป็นชุดดำ โอ้ย ขอโทษ ไม่ได้ฟังข่าวไง เมื่อเช้าฝนตกหนักพี่น้อง ที่บ้านพี่น้องเป็นไง ฝนตกหนัก ทีนี้ข่าววิทยุประกาศนะ แม่เป็นไม่ได้ยิน แม่เป็นล้างจานอยู่หลังบ้านนู่น เสร็จแล้วไม่ได้ยิน ถ้าได้ยินก็เตรียมชุดดำตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนี่ย เพิ่งเตรียมเมื่อกี้ 1 นาที รีบใส่ชุดดำมาออกมา ไม่งั้นเดี๋ยวเขาว่า แหมเอ้ย ผู้นำสตรีจังหวัด <laughs> เป็นผู้นำสตรีแล้วไม่รู้เรื่องเลยข่าวบ้านเมืองนะ แม่เป็นถึงต้องฟังข่าวทุกวันไงพี่น้องนะ แต่พอได้เปิดเฟซไง เปิดเฟซ เอ้า น้องสาวส่งมา น้อมเสด็จพระพันปีหลวง ส่งสวรรคาเลย โอ้ แม่เป็นก็รีบแชร์เสร็จแล้วรีบหาเสื้อใส่มาจัดรายการไง ขอโทษ ช้า 5 นาทีหรือ 4 นาทีตรงเนี้ยนะ ไม่เป็นไร พอคลื่นทางนี้ไม่มีก็เอาเครื่องนี้ เครื่องนี้ไม่มีก็เปลี่ยนเป็นเครื่องนี้นะ ดีว่ามีสองเครื่อง ขอบคุณลูกไฮโลให้เครื่องหนึ่ง แล้วแม่ซื้อเครื่องหนึ่ง สามีซื้อให้นะคะ ทีนี้รับเชื่อพูดตามดังๆ เลยค่ะพี่น้อง ใครรับเชื่อเสร็จก็ไปรับบัพติศมาเสียนะ ได้เป็นคนใหม่ในพระเยซูจริงๆ ยกเสียงขึ้นค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกลับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณา 3 วันก็ฟื้นคืนพระชนม์ เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมด แล้วพระเจ้าจะคุ้มครองรักษาถึงลูกหลานท่าน ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน ช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยและใครเจ็บป่วยมือขวาวาง ตอนนี้โอ้โห น้องนึกก็มาตาย โอ้ รู้สึกสะเทือนใจ น้องนึก น้องชาย เหมือนกับน้องชายนับถือกัน เมื่อก่อนเขาขับรถเครื่องอยู่ตรงตลาด สมัยก่อนตอนไม่มีรถก็จ้างรถเขาตลอด มาจากสวี มาเยี่ยมแม่ มาเยี่ยมแม่ที่บ้านนี้นะ ที่บ้านหลังสวนนี่ต้องจ้างรถเขาประจำ เนี่ยก็จากไปวันนี้นะ ใจหาย ใจหายนะ นอกจากพระพันปีหลวงสู่สวรรคาลัยแล้วยังมีน้องชาย ซึ่งนับถือกันนะ จากไป โอ้ พี่น้อง คนจากไปเยอะ คนตายเยอะ เจ็บป่วยเยอะพี่น้อง เมื่อกี้น้องหัดก็ที่จัดรายการก็บอกว่า ไอ ไม่บายเลยไม่ได้มาจัด เอาเทป บอกมาเมื่อกี้ แม่เพนก็วางมือให้ก่อนเข้ารายการเนี้ย พี่น้อง วางมือขวานะ เอามือขวาวางบนหัวทุกคนนะคะ โซโรโกตโรคาเซ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณ ภาษาแปลกๆ ที่พระเจ้าชักปากแม่เพนให้พูด ไม่ใช่บทสวดค่ะ ขอไฟของพระเจ้ารักษา Cut out demon in the name of Jesus Christ ปะกาลโกฟอร์กันซีเกเชโรโตโกฟอร์กันซี ตั้งแต่หัวจรดเท้า พระเจ้าเปลี่ยนเซลล์ใหม่ให้ลูกและลูกทุกคนที่ฟังคลิปนี้ โอรโกซีโนโกซี ผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างนี้และร่างทุกคนที่ฟังคลิปนี้ พระกาชิกุโรโกฟอเนกาเซเนกาเซ เพราะเป็นธรรมิกชนของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเสริมแรงเสริมกำลัง ขอพระเจ้าเสริมปัญญาให้ทุกคน พระกาเซได้เรียนรู้ถึงวิถีทางบริสุทธิ์ของพระเจ้า โลทโกโฟรกาเซ ทั้งความมั่งคั่งเกียรติจากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวง ฉะนั้นฤทธานุภาพทั้งสิ้นอยู่ในพระเจ้า ทั้งสวรรค์ก็ดี โลกก็ดี เบื้องล่างก็ดี Beneath แปลว่าเบื้องล่างก็ดีนะคะ Earth ทางโลกแผ่นดินโลกก็ดี หรือ Heaven เห็นไหม สวรรค์ก็ดี เป็นของพระองค์หมด พระองค์ทรงครอบครอง แค่พระองค์เหยียดไปก็ตายกันหมดแล้ว ฉะนั้นพระเจ้าเนี่ยแค่เหยียดมือนะ ก็ทำให้รอด แค่เหยียดมือทำให้ล้มตายนะ คือคนชั่วพระเจ้าแค่เหยียดมือก็ให้ล้มตายได้ คนดีแค่เหยียดมือไปพระเจ้าก็อุ้มขึ้นมาได้ เห็นไหม พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจมากมายพี่น้อง เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ปรากาชิ แต่คนที่ศรัทธาเชื่อในพระเยซูคริสต์ เชื่อในพระเจ้า พระเจ้าจะทำอัศจรรย์ให้เห็นทุกวัน ปรากาชิโนโกโฟ ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ สามารถห้ามลมพายุได้ วอลกาชินกาเซ ทำขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว ให้คนกินตั้ง 5,000 คน แล้วยังเหลืออีก 12 กระบุง ใครทำได้อะพี่น้อง นอกจากพระเจ้า กาชิโนโกชินันทรกาชิโนตโกชิ ฉะนั้นอย่าลบหลู่ดูหมิ่นศาสนาไหน อย่าลบหลู่ดูหมิ่นพระเจ้า อย่าดับพระวิญญาณกัน แล้วพระเจ้าจะทำอัศจรรย์ให้เห็นเพ วอลกาชิโฮโรโกโฟรกาเซรกาเซ เราต้องเชื่อจริงๆ แล้วตะกอซี เราต้องบริสุทธิ์จริงๆ แล้วกาซี เราต้องช่วยคนจริงๆ โลตะโกชี ให้พ้นบึงไฟ โลตะกาชีโนโกชี ให้พ้นจากการเจ็บป่วย โลตะโกโฟ ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่อยู่ในร่างของแต่ละคน วอลกาชีโนกาชีโนกาเซ พระเจ้าทรงมีอำนาจยิ่งใหญ่ โลตโกโฟเรกาเซ เกินกว่าโลกจะเห็น วอลกาชีโนโกโฟเรกาเซ ถ้าทุกคนเชื่อฟัง โลตกาเซ และทำตาม โลตโกโฟเรกาเซ และพระเจ้าจะประสิทธิพรให้ทุกคน โลตกาชีโนโกเซ โดยมีของประทานทั้งเก้าอย่างนั้น วสิกรกาเซ Wisdom สติปัญญา Knowledge ความรู้ Faith ความเชื่อ Miracle การทำอัศจรรย์ได้ Healing การรักษาคนได้ Prophecy การเผยพระวจนะได้ Discerning of the Spirit การสังเกตวิญญาณได้ Different kind of tongue การพูดภาษาแปลกๆ ได้ และ Interpretation การแปลภาษาได้ทุกภาษา ของประทานต่างๆ รางวัลต่างๆ ที่พระเจ้าให้นั้น ต้องถนอมไว้ให้ดี โลโกชีรกาเซ และให้ช่วยคน ไม่ใช่เก็บไว้ โลโกชีกรโกโฟรกาเซรกาเซรกาซานกาเช พยายามช่วยคนทุกวันนะ โลโตโกโฟรกาเซ วางมือให้ผู้อื่น แต่ตัวเราเองต้องบริสุทธิ์ด้วย ไม่ใช่ตัวเราเองไปลักขโมยเข้ามาแล้วไปวางมือให้เพื่อน ไม่ได้ ไม่เกิดผลพี่น้อง โซโลโกชินันตกาฟาเรคาเซ ถ้าคนเราไปเจ้าชู้ ไปชิงสุกก่อนหาม หรือไป ละเมิดข้อล่วงประเวณี ไปวางมือใครก็ไม่หายพี่น้อง ฉะนั้นศีลต้องบริสุทธิ์นะ เหมือนกับศีลต้องบริสุทธิ์ทางโลก แต่ของพระเจ้า ใจบริสุทธิ์ กายบริสุทธิ์ ปากต้องบริสุทธิ์ กายวาจาใจต้องบริสุทธิ์ ทำตามพระองค์ทรงนำทุกคน ละตะกาชินุโกโฟริกาเซ และพระเจ้าจะอยู่ด้วย โลตโกเช คอยเสริมกำลัง คอยอวยพระพรให้ถึงลูกหลาน โวรกาชินุโกโฟริกาเซ และพระเจ้าทรงปกป้องยังกะไขในหินทุกวัน รกาชินุโกโฟริกาเซ ไม่ให้ศัตรูมาทำร้ายได้ โลตโกโฟริกาชินุโกโฟริกาเซ ขอพระองค์ทรงเจิมด้วยไฟ บัพติศมาด้วยไฟ ขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ออกฤทธิ์ในชีวิตทุกคนให้เกิดผลร้อยเท่าด้วยเถิดในวันนี้ โอ้พระบิดา พระคาลโคฟอริกาชีกาชี ให้สงครามหมดไป การไหว้รูปเคารพหมดไป แก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไป แก๊งลักเด็กให้หมดไป แก๊งลักตับไตไส้พุงให้หมดไป แก๊งสัมสอนทางเพศให้หมดไป แก๊งแต่งตัวโป๊ให้หมดไป แก๊งสิ่งชั่วร้ายให้พระเจ้าเผาเหมือนเมืองบาบิโลน เมืองโกโมราเพคะ ที่พระเจ้าเผามาแล้ว คนชั่วนัก ลามกนัก หรือว่าปะกาซีสัมสอนทางเพศกันนัก หรือไหว้รูปเคารพกันนัก พระเจ้าเก็บหมด โลโกชีฮารกาเซ ตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีมากนัก พระเจ้าเก็บหมด บรกาชี ยาเสพติดมีมากนัก พระเจ้าเก็บหมด ลัตกาชี แก๊งพนันมีมากนัก พระเจ้าเก็บหมด ฉะนั้นให้ทำตัวใหม่นะคะ พระกาชีโฮโรโกโฟริกาเซ ตามพระองค์ทรงนำ ลัตกาชีนุตโกโฟ ไม่ผิดศีลธรรมกันอีก วาลกาชี ไม่ลักขโมย ไม่โกงใคร โลตโกเช ทำงานสุจริตกัน เห็นไหม ไม่เป็นแก่แล้วยังต้องมานั่งนวดให้เขาเลย โลโกเช ตัดผมให้เขาเลย ทำงานสุจริต เพราะพระเจ้าสั่งไว้ให้ทำงานสุจริต ไม่งานสีเทาเราไม่เอา โลตกาชีโนโกชี อย่าไปเปิดบัญชีให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาล่ะ ถูกจับเพ โลตโกโฟริกาซีโนโคโลโฟริกาเซ อย่าไปถ่ายดวงตาให้เขาล่ะ รกาซีโนโกเซ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือแก๊งมิจฉาชีพนะ ที่ถ่ายดวงตาให้ตังค์เรา 500 ผลสุดท้ายเป็นแก๊งของเขา เราอย่าไปเข้าใกล้ โลโกชีนาตกาฟอรกา ตรงไหนแจกเงินเราอย่าเข้าใกล้ นอกจากพระเจ้าประทานมาเอง โลโตโกโฟริกาชีนาตกาซีโนโฮโลโกโฟริกาเซ ให้ถูก ธ.ก.ส. หรือถูกออมสินนั่นแหละพระเจ้าประทานพี่น้อง สนังกาสโนโฮโลโฟริกาซีนะฮานังกาเซ ใครที่เจ็บป่วย ขอให้หาย โดยเฉพาะคุณอารีให้เดินได้ ลูกจักริดให้หาย พระกาสิโกโรโกซี น้องสหัสให้หาย อาจารย์อัธยาให้หาย โซโรโกโฟริกาเซ ฮาริกาซี โนโกโฟริกาเซ โรคไหลๆ หายหมดทุกโรค โดยพระนามของพระเยซู รากาซีโดโกเซ โดยพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซู โดยรอยเฆี่ยนตีของพระเยซู ที่ 39 ครั้งที่ถูกเฆี่ยนตีนั้น บาดแผลทั้งหลายรักษาเราให้หาย พระเจ้าทนเจ็บปวดแทนเราแล้ว โอ้ พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่ส่งพระเยซูมาเพื่อช่วยคนทั้งโลก พระกาสีให้กลับใจใหม่ พระคาสโนโฮโลโฟ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าข้า ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู อาเมน 10 นิ้วประนมและบังคมขอลาต่อชาลบมาฟังวาจาสาวเพนนะเอ๋ย ว่าแม่เออ ฟังวาจาสาวเพนนะเอ๋ย อ๋อ พรุ่งนี้เช้านะ เช้าราว 6 โมงกว่านะพี่น้อง เดี๋ยวว่าไม่ตรงเวลาเหรอ เพราะแม่ต้องรีบไปนำอธิษฐานที่โบสถ์พรุ่งนี้นะคะ อัศจรรย์ในพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วย พระผู้ช่วยรอดจากความตายได้ทุกคน รอดจากความจน ทุกคนมั่นใจ รอดจากเจ็บไข้หายได้ทุกโรค รอดจากพิการไม่ต้องเศร้าโศก รอดจากทุกข์โรคโปรดเชื่อวางใจ รอดจากวิกฤตพบชีวิตใหม่สันติสุขทั่วไทยเพราะอยู่ในพระเจ้า ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้ลัก ไม่ขี้โจรลามก ไม่เป็นคนพูดปด ไม่คด ไม่โกง ไม่โกง ไม่ดัน ไม่ตีรันฟันแทง ไม่แย่งคนรักใคร ไม่ไหว้รูปเคารพ ไรไร ไม่ล่วงประเวณี ทำแต่ความดี อ่านพระคัมภีร์ พระเจ้าอวยพรนะแม่เออ พระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่ม พระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนโหลนเลอล้ารุด อ่านแล้วต้องทำตาม ผิดข้อเดียวคือผิดหมดนะคะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรลูกเจ้าเอนะ ลูกอภิญญา คุณอารี ลูกดาวเรือง คุณวิไล แล้วก็ลูกจักริด ลูกอะไรอีกนะ ลูกสุพิน ลูกน้อย ลูกวรพร ลูกตวงพร ลูกไฮโล ลูกปุ๊กปิ๊ก พี่รัตดา น้องเมธา น้องสองล่า น้องเล็ก น้องรวย น้องสอยเกอนอก ลูกอะไรอีก ขึ้นมาเลยนะ พระกาสกุตโกซี ขอบคุณนะ อวยพรพี่น้องทุกท่านที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพรด้วย Grace be with you สวัสดีค่ะ